จะห่างไกล แต่ใจ พี่เองไม่เคยห่าง กลัวพี่กลัวกลัวเธอจะลา อย่า ลาตากลัวเธอแบ่งใจ
แสงใช้ได้
สัญญาพี่กลัวจะเสื่อมความหมา
แดนเซอร์บีบหน่อยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะแดนเซอร์บีบอย่างนี้ค่ะบีบมาอย่างนี้หน่อยค่ะอย่างนี้ค่ะบีบอย่างนี้ค่ะวีหน่อยค่ะ
ย โปรด รักษาสัญญารัก
โอเคบีบทางนี้หน่อยค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะอาจารย์ถ่ายคนละซีกแสงจะได้ไม่ย้อนซีกนี้กับซีกนี้
เรา แสงเดือนคืนนี้
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
หอบพารักพี่ ไปบอกเธอ
แต่เดี๋ยวพอยังคะอาจารย์ได้ยัง
ช่วย กระซิบ ว่าคิดถึงเธอเสมอ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากความรักเราไปให้
แม่
นะ
จับมือหน่อย สวัสดีนะจ๊ะ
อย่า
จำได้ไหม
เหน็บหนาว
เล็บดีนะจ๊ะ
หรือใจ
ไม่ทันอ่ะไม่ทันเอาใหม่ได้ปะ
จะเปลี่ยนไป
ทำไมถ่ายรูปเหรอ
ให้ คิด
ถ่ายรูปไม่ทัน
ถึงคนที่ไกล ฝากไปด้วยนะครับเพลงกลัวนะครับเพลงนี้อาจจะปล่อยในช่วงแบบช่วงเดือนเมษาเลยเพราะฉะนั้นเพลงนี้ถือโอกาสที่ดีนะครับต้อนรับแล้วก็ส่งถึงทุกคนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณแม่ไก่มากๆเลยนะครับที่คิดถึงอาร์ตนะ จะบอกว่าจ้างได้ไหมอ่ะ บอกให้เกียรติให้โอกาสนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ กลัวพี่กลัวกลัวเธอจะลา อย่า ลาตากลัวเธอแบ่งใจ สัญญาพี่กลัวจะเสื่อมความหมาย โปรดรักษาสัญญารัก เรา วอนฝากดาว แสงเดือนคืนนี้ หอบพา รักพี่ ไปบอกเธอ ช่วยกระซิบ ว่าคิดถึงเธอเสมอฝากความรักเรา ไปให้นะ ยามเหน็บหนาวหรือใจจะเปลี่ยนไป ถึงคนที่อยู่ไกล ยามเหน็บหนาวหรือใจเธออ้างว้างให้คิด ถึงคนที่อยู่ไกล ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับ เสียงปรบมือให้อาร์ตดังๆอีกรอบได้ไหมครับผม
เสียงปรบมือดังๆให้น้องอาร์ตโอ้โหฟังแล้วซึ้งใจ
ครับ
ให้เวลาน้อยไปหน่อย
นอกจากลูกคอแล้วก็เสียงเพราะ
ปีหน้ามาอีกนะสัญญาสัญญา สัญญาก็แม่เนี่ยสัญญาสัญญาจะรักเธอแน่อุรา
โอ้
รักเดียวฝากน้องอาร์ตไว้ในใจแม่ๆด้วยเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะ
น้องอาร์ต
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห น่ารักคนรู้นะจ๊ะโชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยเหมือนน้องไรอัน
อ่ะ น้องอาร์ต
ตอนนี้น้องไรอันมาแล้วพร้อมแล้วนานแล้วแล้วก็
มา ทีเราจะไม่พูดอะไรมากละแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากน้องเอฟนะคะหลังจาก
อ่ะ
น้องไรอันก่อนนะคะพอดีเขาขึ้นฝั่งโน้นเราก็เลยยังไม่ได้สัมผัส
น้องไรอัน ไม่เป็นไร
แต่บอกนะว่าแม่ก็ตามหนูอยู่นะ
<laughs>
คะใน YouTube แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะอาจจะไม่ได้ตามแบบแม่ ฉะนั้นน้องเอฟหลังจากน้องไรอันอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเอฟด้วย
ใช่ ก็อย่าเพิ่งกลับกันนะคะให้กำลังใจไรอันแล้วก็ฝากให้กำลังใจน้องเอฟด้วยนะคะ
ค่ะ น้องเอฟ ใช่ตอนนี้เราได้เจอ
น้องไรอันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็
จ้ะ
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าน้องพร้อมแล้วนะคะขอกรี๊ดต้อนรับน้องไรอันนิดนึงค่ะ
จ้ะ ค่ะ โอ้ ดังอีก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 
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไรอันค่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรเกาะกูไม่ขึ้น ไม่เอาอ่ะขึ้นไม่ไหวขนาดว่า
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ